สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งนะฮะ อาทิตย์นี้ขอออกไปนอกบ้านสักนิดหนึ่ง ก็อยากจะขอพูดเกี่ยวกับ บทบาทของญี่ปุ่น กับประเด็นปัญหาหรือว่าวิกฤตที่ประเทศพม่า นะซึ่งวิกฤตได้เกิดขึ้น เมื่อแม่ทัพนายกองของพม่าได้ทำการปฏิวัติรัฐประหารประเทศ ล้มระบอบประชาธิปไตย แล้วก็ การทำให้ผลการเลือกตั้งเป็นโมฆะนะฮะการปฏิวัติรัฐประหารนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองสี่ สองห้าหกสี่ ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ เป็นวันที่ควรจะมีการเปิดสภาชุดใหม่ของพม่า ที่ จะรองรับผลการเลือกตั้งทั่วไปที่พม่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนของปีสองห้า หกสาม นะฮะก็สภา พวกนักการเมืองก็จะมาที่สภา แต่ว่ามาไม่ถึงสภาเพราะรุ่งเช้า ฝ่ายกองทัพพม่า ได้ได้ทำการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็พวกแวดวงวิชาการเกจิอาจารย์ทางการเมืองทั้งหลายก็บอกว่าเหตุผลที่ทางฝ่ายกองทัพปฏิวัติ รัฐประหารก็เพราะว่าผู้นำของกองทัพคือท่านนายพลหม่องเองลายเนี่ย ไม่ชอบหน้ากับผู้นำทางด้านพลเรือนวีระสตรีของพม่า คือท่านองซานซูจีแต่ไหนแต่ไรมาแล้วคือว่าสอนมันไม่ กินกันแล้วมันก็อยู่กันด้วยกันมาเนี่ยมันก็ด้วยความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจสักกันแล้วก็ไปถึงความรังเกียจนะฮะไอ้อันนี้จะรังเกียจอะไรงี้ก็ไม่สามารถจะเดาใจได้ แต่อาจจะเป็นไปได้ว่าท่านนายพลมองเอ็นไลเห็นว่าท่านองซานซูจีก็เป็นอะไรฮะ พวกอภิสิทธิ์ชนลูกท่านหลานเธอลูกผู้นำประเทศคือท่านองซานที่ได้อะไรฮะ เอานำเอามาซึ่งอิสรภาพ จากอาณานิคมของอังกฤษอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ แล้วก็เป็นนักเรียน มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดก็เป็นคนชั้นสูงอะไรพวกนี้มันคงจะมีอะไรที่มันอิจฉาริษยาอยู่นั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งกับอันที่สองก็คงทนไม่ได้ที่ท่านองซานซูจีประสบความสำเร็จทางด้านการเมือง ชนะการเลือกตั้งอย่างท่วมท้นถูกทหารกลั่นแกล้งมาตั้งสิบห้าปีล่วงหน้าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ยังขึ้นมาชนะเลือกตั้งได้มันก็เหมือนกับเป็นการตบหน้าพวกแม่ทัพนายกองว่า เคยครองประเทศมาตั้งห้าสิบปีจัดองซานซูจีเข้าไปอยู่ในที่คุมขังตั้งสิบปีเธอก็ยังได้รับรางวัลอะไร โนเบลไพรส์ทางด้านสันติภาพเป็นที่เลื่องลือเป็นวีรสตรีของโลกอะไรพวกนี้คือกดเท่าไหร่ก็ท่านองซานซูจีก็ยังเป็นอะไร เป็นลูกปิงปองโผล่ขึ้นมาได้ทั้งที เที่ยวนี้ก็บอกงั้นต้องตัดขาดให้มันเต็มที่ก็ทำการปฏิวัติรัฐประหารเอาท่านองซานซูจีเข้าไปอยู่ในคุกจนกระทั่งทุกวันนี้แล้วก็ตั้งศาลเถื่อนขึ้นมาเพื่อจะลงโทษนะฮะคดีนู่นคดีนี่คดีไม่ได้ขออนุญาตใช้มือถืออะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆรวมความแล้วนะวันนี้ท่านองซานซูจีนี่จะต้องต้องโทษประมาณหนึ่งร้อยปี เจอเข้าไป หกเจ็ด คดีเข้าไปแล้วด้วยศาลเถื่อนของฝ่ายกองทัพนะนั่นก็ก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นไอ้การปฏิวัติรัฐประหารมันก็ทำยังไงมันไม่แล้วเสร็จ เพราะว่าปรากฏว่า คนพม่าที่เป็นชาติพันธุ์พม่าเนี่ย แล้วก็พวกชาติพันธุ์อื่นๆจะเป็นมอญกะเหรี่ยง ชินขชินว่าอะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย ลุกฮือ ต่อต้านการปฏิวัติรัฐประหารมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับโดยประชาชนพลเมืองทุกหมู่เหล่าของพม่าจะเป็นชนกลุ่มใหญ่ชนกลุ่มน้อยจะเป็นข้าราชการจะเป็นครูจะเป็นอะไรทั้งหมดเหล่านี้บอกว่าเหนื่อยหน่ายกับ การปกครองด้วยรัฐบาลทหารเพราะว่าตั้งแต่ได้รับเอกราชมา หกสิบเจ็ดสิบ ปีเนี่ยมีรัฐบาลพลเรือนไม่ถึงสิบปี ที่เหลือประมาณห้าสิบปีเนี่ย ก็เป็นทหารปกครองบ้านคนมันเต็มที่ละ ไม่ไหวแล้วนะฮะขณะที่ก็ยังเห็นความสะพรั่ง ของสิทธิเสรีภาพในประเทศอื่นๆแม้กระทั่งประเทศไทยจะมีปฏิวัติรัฐประหารแต่ว่าโดยทั่วๆเราเป็นสังคมที่เสรี นะแม้ทั้งที่กัมพูชาจะเป็นท่านผู้ยิ่งใหญ่ท่านฮุนเซนนั้นคนก็ยัง สามารถทำมาค้าขายได้ไม่ต้องอยู่ในภายใต้อาณาจักรแห่งความหวาดกลัวไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะนี่ก็เป็นที่บางคนพม่าก็ไม่เอาด้วยมันก็เลยทำให้จากการปฏิวัติเมื่อเมื่อปีที่แล้วมาจนถึงบัดนี้เนี่ยมันก็เริ่มกลายสภาพเป็นสงครามกลางเมือง ระหว่างประชาชน ทั้งประเทศกับกองทัพซึ่งมีจำนวนประมาณ สี่แสน คนพม่ามีประชากรประมาณห้าสิบกว่าล้านคน ก็ประมาณ สี่แสน คนต่อคนอีก ห้าสิบล้านคนก็ยังเยืดเยื้ออยู่คราวนี้เมื่อเป็นสงครามกลางเมืองมันก็รบกันทั้งประเทศ นะทหารพม่าก็ต้องรบหลายแห่ง เหล่าด่านเหล่านี้มันก็ทำให้คนได้รับผลกระทบก็มีการเคลื่อนย้ายประชากรภายในประเทศเขากลายเป็นผู้ลี้ภัยภายในประเทศ แล้วมันก็เขาก็มาเจอกับทั้งโควิด สิบเก้า เหมือนเรามาเจอกับเรื่องแซงชั่นอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เข้ายากหมากแพง มันถึงขั้นที่ว่าประชากรเป็นล้านล้านคน ไม่มีอาหารเพียงพอทั้งๆที่พม่าก็เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเรา คือเป็นอู่น้ำอู่ข้าวเหมือนกันแต่ว่าณวันนี้คนเขาไม่มีกินแล้วเขาก็ยังขาดแคลน ยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มอะไรอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะอยู่ในภาพที่ค่อนข้างจะน่าสมเพชอ่ะ ไอ้ต่างๆเหล่านี้แล้วก็ ต้องเผชิญกับการสู้รบ นะไม่รู้ว่าจะมีระบงระเบิดอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็เริ่มมีการกีดกันทางด้านศาสนาก็คือชนกลุ่มน้อยที่นับถือศาสนาคริสเตียนหรือจะเป็นพวกมุสลิม ก็จะได้รับการปฏิบัติที่โหดร้ายมากกว่าชนกลุ่มน้อยหรือชาวพม่าที่เป็นยังเป็นชาวพุทธอยู่นะฮะไอ้นี้ก็เพื่อให้เห็นว่ามันสองซ้อนด้วยกันคือ ทำลายสิทธิเสรีภาพของคนพม่าโดยทั่วไปแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นมุสลิม ถ้าเผื่อเป็นคริสเตียนก็จะเจอหนักหน่อยอันนี้มันก็หนักไปจนถึงขั้นอะไรฮะเผาโบสถ์เผาวัดเผาวัดเผาสุเหร่าอะไรต่างๆแล้วก็จะมีการข่มขืนชำเราเด็กผู้หญิงอะไรต่างๆแล้วมีการบังคับ ให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยมาเป็นคล้ายๆกับทหารรับจ้างที่อะไรขนของด้วยหรือทำให้แปลงสภาพให้เป็นชายโซเจอร์ ให้เป็นทหารเด็กนะฮะไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันมันก็ถือว่าโหดร้าย ทารุณทั้งนั้นคราวนี้ ไทยร่วมกับอาเซียนอีกเก้าประเทศซึ่งพม่าก็เป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนก็ได้ร่วมมือกันพยายามที่จะแก้ปัญหา นะฮะโดยเฉพาะขอให้ ฝ่ายกองทัพหยุดยิง เริ่มเจรจากับผู้ที่เห็นต่าง นะครับแล้วก็ให้มีการเปิดช่องทางในการที่จะให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม อีกทั้งก็ได้มีการจัดตั้งผู้แทนพิเศษในนามของอาเซียนอีกเก้าประเทศเพื่อจะพูดจากับทาง ฝ่ายต่อต้านแล้วก็ฝ่าย รัฐบาลพม่าแต่มันก็ไปไม่สำเร็จ นะฮะเพราะว่าทางฝ่ายแม่ทัพในกองพม่าก็ไม่ค่อยจะเชื่อเครดิตของผู้แทนพิเศษหรืออะไรแล้วก็ภายในฝ่ายอาเซียนที่เหลืออีกเก้าประเทศ ก็มีความเห็นต่าง นะฮะความคิดสุดโต่งที่อยากจะไล่ พม่าออกไปมันก็เอามาจากทางฝ่ายนักการเมืองมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ นะแล้วก็สิงคโปร์อยู่บ้างไอ้ฝ่ายที่ไม่อยากจะไปขับไล่แต่ว่า นุ่มนวลหน่อยก็จะมีเขมรมีลาวมีเวียดนามแล้วก็มีประเทศไทยเพราะฉะนั้นอาเซียนก็มันก็เลย split นะฮะแยกออกมาเป็นสองส่วนแล้วก็เลยเมื่อมัน split กันแบบนี้มันก็เลยไม่สามารถที่จะต่อกรกับ รัฐบาลทหารพม่าให้ปฏิบัติ ในสิ่งที่ควรจะปฏิบัติคือยุติการฆ่าฟันของประชาชนกลับสู่โต๊ะเจรจากับฝ่ายต่างๆเพื่อหาสันติภาพเขียนรัฐธรรมนูญใหม่อะไรแล้วก็คืนประชาธิปไตยก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จแล้วก็ในขณะเดียวกันโลกทั้งโลกนะฮะประชาคมโลก โดยเฉพาะที่ผ่านองค์การสหประชาชาติ ทุกคนก็บอกว่าในเมื่อพม่าเป็นสมาชิกของ ประชาคมอาเซียนพม่าเป็น สมาชิกของครอบครัวอาเซียนเพราะฉะนั้นเมื่อพม่าเป็นปัญหาไอ้ภาระหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาก็ควรจะเป็นของ ประชาคมอาเซียนหรือครอบครัวอาเซียนก็ได้เพียรพยายามมาปีครึ่งแล้ว ก็ปรากฏว่าไปไม่ได้ เพราะมันแตกแยกกันภายในอาเซียนว่าจะเข้มกับ แม่ทัพนายกองของพม่ามากน้อยแค่ไหนนะฮะเช่นการ ไม่ให้เข้าร่วมประชุม นะฮะ ปิดบัญชีธนาคารที่อาจจะเปิดเปิดไว้ที่สิงคโปร์ นะฮะยุติการค้าขายแม้กระทั่งก็มีการเรียกร้องว่าให้ฝ่ายไทยโดยการปิโตรเลียม ในการที่จะจ่ายเงินค่าแก๊ส ให้กับพม่านั้นเนี่ยอย่าไปจ่ายให้กับฝ่ายทหารพม่าแต่เอาไปกองไว้ที่ธนาคาร กลางสักหนึ่งเอาไปฝากไว้ก่อนจนกว่าพม่าจะกลับคืนสู่ประชาธิปไตยไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้มันก็ไม่คืบหน้า มันก็เลยมันก็เลยได้มีการหันกับบอกอ้าวถ้าเผื่ออย่างนั้นถ้าเผื่ออาเซียนทำไม่ได้แล้วมิตรประเทศของอาเซียนและของพม่าก็ควรจะทำหนึ่งใดมากกว่านี้โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา นะซึ่งเป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนแล้วก็สมาชิกของประเทศสหภาพยุโรปแล้วก็ในละแวกของเอเชียแปซิฟิกนั้นเนี่ย มันก็มีสองประเทศที่น่าจะมีบทบาทมากกว่านี้หนึ่งก็คืออินเดีย เป็นประเทศประชาธิปไตยมีชายแดนติดกับพม่าด้วย แล้วก็มีผู้อพยพลี้ภัยพม่าเข้าไปอยู่ในอินเดียด้วยเหมือนกับที่ประเทศไทย อีกประเทศหนึ่งก็คือเป็นญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอะไรฮะเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกคนหนึ่งโดยเฉพาะเป็นเบอร์สามทางด้านเศรษฐกิจแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีความเป็นพิเศษมากกว่าอินเดีย เพราะว่าญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองได้เข้าไปลุกลานพม่าซึ่งตอนนั้นเป็นส่วนหนึ่งของ อาณาจักรไออาณานิคมของอังกฤษเนี่ยแต่ว่าญี่ปุ่นได้เคยไปช่วยท่านนายพลองซาน ก่อนจะเป็นนายพลนั้นจัดตั้งกองทัพพม่า เพราะฉะนั้นกองทัพพม่าณวันนี้เนี่ย ผู้ที่มีบุญคุณหรือว่าก็คือญี่ปุ่นที่ได้เป็นผู้ที่ช่วย สถาปนากองทัพพม่าเพราะมีความสัมพันธ์อันเป็นพิเศษทางด้านประวัติศาสตร์ อันที่สองโดยตลอดมานั้น ญี่ปุ่นก็ได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากพม่าในการซื้อทรัพยากรทางธรรมชาติแร่ต่างๆไม้ เนื้อแข็งอะไรต่างๆแล้วก็มาลงทุน นะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ให้ความช่วยเหลือต่อพม่ามากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกทีเดียวเพราะฉะนั้นพม่าญี่ปุ่นก็ผูกพันกับพม่าเป็นอย่างมากไม่ว่ารัฐบาลพม่าจะเป็นพลเรือนหรือทหารนั้นญี่ปุ่นมีบทบาทอันสำคัญ กับพม่ามาโดยตลอดเพิ่งจะมีเห็นจีนมาแข่งขันกันในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นญี่ปุ่น ก็มีอิทธิพลมีความ สัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ นะมีเยื่อมีใยนั้นก็อยู่ในวิสัยที่จะช่วยแก้ประเด็นปัญหาวิกฤตของพม่าได้นะฮะแล้วก็ณวันนี้ผมก็อยากจะขอใช้โอกาสในนี้นะฮะเพื่อเรียนว่าเราต้องช่วยกัน เรียกร้องให้ญี่ปุ่น เข้ามามีบทบาทให้มากยิ่งขึ้นแล้วทำไมถึง ถึงมุ่งไปที่ญี่ปุ่นก็ด้วยเชิงเปรียบเทียบนะฮะว่าเมื่อรัสเซียลุกเข้าไปในประเทศยูเครนดังที่พวกเราได้ทราบ แล้วก็ได้มีการ ประณาม แล้วก็คว่ำบาตร ยูเครน นำโดยสหรัฐอเมริกาและประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปและประเทศสมาชิกขององค์การทางทหารองค์การนาโต้นั้น ญี่ปุ่นที่อยู่ทางฟากนี้เนี่ย ก็เป็นประเทศที่ทำตัวเสมือนกับอะไร เป็นยุโรปประเทศหนึ่งหรือเป็นฝ่ายตะวันตกคือ เข้าไปร่วมกับอเมริกาอย่างเต็มที่ในการด่าทอรัสเซียด่าปูตินแล้วก็ทำการคว่ำบาตรคือทำตัวเป็นอะไรฮะ เครือข่ายบริวารหรือผู้ร่วมเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกากับยุโรปอย่างแข็งขัน ในการประณามว่าการ รัสเซียที่ทำลายประชาธิปไตยและความสงบ แล้วก็การที่เข้าไปสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่นั้นก็เพื่อจะปกป้องคุ้มครอง ประชาธิปไตย democracy ฉันใดฉันนั้นนะถ้าเผื่อญี่ปุ่นเข้มแข็ง ในเรื่องยูเครนว่าด้วย การเสริมสร้างประชาธิปไตยคำถามที่ผมมีต่อรัฐบาลญี่ปุ่นต่อประชาชนชาวญี่ปุ่นรัฐสภาญี่ปุ่นก็คืออ้าวแล้วไอ้การที่ประชาธิปไตยที่พม่าถูกทำลายล่ะ แล้วทำไมญี่ปุ่นถึงนิ่งเฉย ทำไมถึงนอนกอดอก แล้วก็ดูความล้มเหลวของอาเซียนในการที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาพม่าแล้วทำไมญี่ปุ่นถึงไม่มาเต้นแรงเต้นกาเหมือนกับที่ญี่ปุ่นได้ไปร่วมเต้นแรงเต้นกากับอเมริกาและสหภาพยุโรปที่ ยูเครน นะเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเนี่ยจากความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ผลประโยชน์ที่ได้รับจากพม่ายาวนาน แล้วก็ถือว่าเป็นนักที่อะไรนักประชาธิปไตยระดับโลกเนี่ย ก็จะนิ่งเฉยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการที่ผมมาพูดในวันนี้ก็คือเพื่อจะบอกว่าเราก็ต้องช่วยกันเรียกร้องให้ญี่ปุ่น รับผิดชอบต่อความเป็นไปในพม่า เพราะว่าถ้าเกิดญี่ปุ่นทำเรื่องยูเครนเกี่ยวกับประชาธิปไตยได้ทำไมญี่ปุ่นซึ่ง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้พม่าเนี่ยมันอยู่หลังบ้านของญี่ปุ่นทำไมญี่ปุ่นจะทำไม่ได้ถ้าเผื่อญี่ปุ่นไม่ทำก็ถือว่าเป็นการละเว้นหน้าที่ของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็อยากจะทำอะไรก็เพื่อจะเอาใจสหรัฐอเมริกาในเรื่องยูเครน แต่ว่าเรื่องพม่าไม่ต้องไปเอาใจใคร ควรจะต้องเอาใจอาเซียนแล้วก็เอาใจตัวเองในการที่จะเข้ามาช่วยแก้ประเด็นปัญหาของพม่าด้วย ญี่ปุ่นอยู่ในฐานะที่จะพูดจากับแม่ทัพนายกรองได้ในการที่จะค่อยผ่อนคลายตัวเองออกจากการเข้ามาแทรกแซงในการเมืองทำตัวเป็นนักการเมืองซะแล้วก็เปิดให้ประชาธิปไตยได้กลับมาสู่ประเทศพม่าสันติสุขสันติภาพมันก็จะได้เกิดขึ้นประชาธิปไตยมันก็จะได้เบิกบานแล้วถ้าเบื่อพม่าสงบ นะอาเซียนก็จะสงบด้วยเพราะว่าไม่งั้นแล้วมันก็ เราก็ต้องรับอะไรภาระของผู้อพยพลี้ภัยเรามากที่สุดมาเลเซียน้อยหน่อยลงไปหน่อยไอ้การทำมาค้าขายตลอดชายแดนมันก็ มันก็ไม่ราบรื่นแล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์ด้วยเพราะในสภาวะสงครามนั้นมันก็จะมีกระบวนการค้ามนุษย์ นะที่จะเข้าไป แอบทำมาหากิน นะเอาคนเข้ามาสู่ขบวนการโสเภณีอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะขบวนการของแรงงานเถื่อนจะเป็นบนเรือประมงหรือจะในโรงงานหรือในสวน สวนอะไรสวน สวนอ้อยสวนมันสำปะหลังอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มี มิจฉาชีพต่างๆมากมายที่มันจะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะนี่เราก็ได้ผลกระทบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดญี่ปุ่นจะเข้ามาช่วยเหลือด้วย มันก็จะทำให้ลู่ทางของการที่จะเสริมสร้างสันติภาพ แล้วก็การกลับนำพม่ากลับสู่ประชาธิปไตยมันก็จะดูมีน้ำมีเนื้อขึ้น นะฮะญี่ปุ่นนั่งนิ่งเฉยไม่ได้นั่นคือประเด็นที่ผมอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะวันนี้และถ้าเรามีโอกาสนะมีเพื่อนฝูงญี่ปุ่นก็ต้องช่วยบอกด้วยว่าญี่ปุ่นได้ประโยชน์จากพม่าได้ประโยชน์จากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปมากมายแล้วและญี่ปุ่นเป็นนักประชาธิปไตย ญี่ปุ่นก็มีหน้าที่ที่จะช่วยจรรโลงสันติภาพและประชาธิปไตยในพม่าและในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยครับสวัสดีครับ